จากการที่เราเนี่ยถูกเลี้ยงดูถูกปลูกฝังมาว่าคนเป็นพี่จะต้องเสียสละให้คนเป็นน้อง คนเป็นพี่เวลาเกิดการทะเลาะกันเนี่ยพี่จะต้องเป็นคนรับโทษที่หนักกว่าน้อง ตัวเขาเองอ่ะเขาจะต้องแบกรับความกดดันที่ว่าจะต้องเป็นเหมือนพี่นะ จะต้องดีเหมือนพี่ จะต้องเก่งให้ได้เหมือนพี่ วันนี้อยากจะมาพูดคุยในเรื่องของปัญหาของพี่น้องทะเลาะกัน อิจฉากัน จนนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าเขาเนี่ยมองว่าพ่อแม่รักเขาไม่เท่ากัน
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟ รัชดาพรศรีวิไล นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ วันนี้อยากจะมาพูดคุยในเรื่องของปัญหาของพี่น้องทะเลาะกัน อิจฉากัน จนนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่าเขาเนี่ยมองว่าพ่อแม่รักเขาไม่เท่ากัน ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นมากเลยล่ะค่ะในสังคมไทยของเรา จากการที่เราเนี่ยถูกเลี้ยงดูถูกปลูกฝังมาว่าคนเป็นพี่จะต้องเสียสละให้คนเป็นน้อง คนเป็นพี่เวลาเกิดการทะเลาะกันเนี่ยพี่จะต้องเป็นคนรับโทษที่หนักกว่าน้องรวมไปถึงตัวคนเป็นน้องเองบางทีอาจจะนำมาด้วยความรู้สึกที่ว่าตัวเขาเองอ่ะเขาจะต้องแบกรับความกดดันที่ว่าจะต้องเป็นเหมือนพี่นะ จะต้องดีเหมือนพี่ จะต้องเก่งให้ได้เหมือนพี่ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในฐานะพี่หรือน้องเนี่ยเขาทั้งสองคงคงแบกรับความรู้สึกที่มันแตกต่างกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรก็ตามมันคงเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างหนักอึ้งอยู่เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ที่เอาประเด็นนี้มาพูดถึงเนี่ยเพราะว่ามีคำถามในแอปพลิเคชันของ Alljit เยอะมากๆเลยที่มีการพูดถึงเรื่องของการที่พ่อแม่รักเราไม่เท่ากัน ซึ่งจริงๆจะบอกว่าภาวะของการที่พ่อแม่รักไม่เท่ากันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่เกิดขึ้นกับความรู้สึกและความคิดของตัวเราเองได้ทุกๆคนเลย บางคนอาจจะมีคำถามว่าเออแล้วเรารู้สึกผิดได้ไหมถ้าเราคิดว่าพ่อกับแม่รักเราไม่เท่ากัน จริงจะบอกว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลย ความรักที่มันเกิดขึ้นมันคงไม่ได้มีอะไรเอามาวัดว่าว่าเท่าไหนมันเรียกว่ามากกว่าเท่าไหนมันเรียกว่าน้อยกว่าเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันคือการที่รักเราน้อยกว่าหรือมากกว่าพี่น้องเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้และเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดกับตรงนั้นเลย เหตุผลหนึ่งที่บอกว่าตัวเราไม่ต้องไปรู้สึกผิดกับตรงนั้นเพราะว่าตราบใดที่พฤติกรรมที่แสดงออกหรือการกระทำที่พ่อแม่ให้เรามาเนี่ยมันเป็นในลักษณะของการที่เรารับรู้ได้และเราเข้าใจได้ว่ามันคือการที่ให้คนอื่นมากกว่าแล้วเรากลับมารู้สึกน้อยใจรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เราได้รับมาว่ามันไม่ได้เท่ากับพี่หรือน้องที่ที่ควรจะได้รับมาแบบนั้นตราบใดที่ความรู้สึกเป็นของเราความคิดเป็นของเราเรามีสิทธิ์ที่จะคิดและมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่ว่าผู้กระทำจะเป็นพ่อแม่เราหรือเป็นพี่น้องเราเองก็ตามรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยเราสามารถรู้สึกได้เพราะเรายังเป็นมนุษย์เราเป็นเจ้าของความคิดและความรู้สึกของตัวเราเองแล้วอีกคำถามหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วพ่อแม่เนี่ยรักลูกเท่ากันจริงหรือไม่ รักมันเป็นความรู้สึกอะค่ะคุณผู้ฟังมันอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันมีอะไรมาตัดสินได้หรือมีอะไรมาวัดได้ว่าว่าคำตอบนี้มันจะจริงหรือไม่จริงเนาะแต่ถ้าถามในมุมอีฟเองอีฟมองว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเลยว่าอาจจะรักเท่ากันอาจจะรักไม่เท่ากันก็ได้มันคงขึ้นอยู่กับบริบทรวมไปถึงในเรื่องของ background หรือว่าการถูกเลี้ยงดูลักษณะของครอบครัวของพ่อกับแม่เราด้วยว่าเขาเติบโตมาในครอบครัวแบบไหนบางทีพ่อกับแม่เขาอาจจะโตมาแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นเหมือนพ่อแม่เขาเลยเขาก็เลยเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นแบบนี้หรือบางบ้านเนี่ยมีพ่อแม่ที่พยายามเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองก็เลยมีการตั้งความหวังไว้อยู่ที่ลูกคนใดคนหนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เข้ามาทำให้เราเห็นว่าเพราะอะไรพ่อกับแม่ถึงมีการแสดงออกที่แตกต่างกันในลูกแต่ละคนแล้วพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ที่มันแปลกใหม่ในสังคมไทยเนาะยิ่งในสังคมไทยทุกวันนี้มีการถูกเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นเยอะมากแม้กระทั่งในครอบครัวกันเองเนี่ยพี่กับน้องก็มักจะถูกเปรียบเทียบกันเองด้วยบางครั้งพ่ออาจจะรักลูกคนโตมากกว่าแม่อาจจะเอ็นดูลูกคนเล็กมากกว่าหรือบางครั้งลูกสาวหรือเป็นลูกชายที่เป็นลูกคนโปรดเนี่ยเขาก็อาจจะรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างมากกว่าลูกอีกคนหนึ่งก็เป็นไปได้ซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างประกอบมากๆเลยเช่นลูกคนไหนเหมือนพ่อกับแม่มากกว่ากันลูกคนไหนเกิดก่อนหรือคนไหนเกิดหลังหรือแม้กระทั่งในลักษณะของการที่พ่อแม่อาจจะมองว่าลูกคนไหนเข้าใจเขามากกว่าลูกคนไหนประสบความสำเร็จมากกว่าเรียนดีกว่าเจริญรอยตามพ่อแม่ได้มากกว่าหรือว่ามีการแบบวางเส้นทางไว้ให้แล้วเขาสามารถเดินตามสิ่งที่พ่อแม่วาดฝันไว้ได้สิ่งเหล่านั้นมันก็อาจจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ว่า อ่าอีกคนนึงอาจจะรู้สึกน้อยใจเสียใจกับสิ่งที่พ่อแม่แสดงออกตรงนั้นจนนำไปสู่ความคิดที่ว่าพ่อแม่เนี่ยรักลูกไม่เท่ากันบางคนมาด้วยความคิดที่ว่าฉันไม่ใช่ลูกคนโปรดเอาซะเลยแล้วการเลี้ยงดูพี่น้องแบบผิดๆเนี่ยหรือเป็นการเลี้ยงดูในลักษณะของการให้การแสดงออกที่มันไม่เท่าเทียมกันเนี่ยบางทีมันส่งกระทบต่อจิตใจของลูกเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นในลักษณะของการที่สอนว่าพี่จะต้องเสียสละให้น้องบางทีมันอาจจะทำมาสู่ความรู้สึกเก็บกดความรู้สึกกัดกร่อนในจิตใจของตัวเด็กได้บางทีมันอาจจะนำไปสู่ความไม่เชื่อมั่นในความรักพ่อแม่ก็ได้ว่าเพราะอะไรฉันจะต้องเป็นผู้เสียสละอยู่ตลอดเวลาแล้วบางทีมันอาจจะเกิดคำถามว่า เอฉันเป็นพี่เนี่ยฉันจำเป็นไหมที่ฉันจะต้องรับผิดอยู่ตลอดเวลาเลยในฐานะของการเป็นพี่เวลาเราทะเลาะกันเนี่ยบางทีน้องเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนด้วยซ้ำเพราะอะไรเขาจะต้องเป็นคนรับโทษทุกครั้งนี่เป็นเพราะว่าน้องถูกลงโทษแล้วตัวเราเองอ่ะถูกลงโทษมากกว่าจากการที่พ่อบอกว่าเราจะต้องเป็นคนเสียสละนะให้น้องเนี่ยเจ็บปวดน้อยกว่าแบบนั้นมันดีแล้วหรอในการเลี้ยงลูกในลักษณะของการที่ให้พี่เป็นผู้เสียสละในการที่ปลูกฝังว่าตัวคนเป็นพี่เนี่ยจะต้องทำอะไรที่มันหนักกว่าน้อง ซึ่งผลจากการที่รักลูกไม่เท่ากันหรือการแสดงออก แล้วทำให้ลูกรับรู้ว่าเรารักลูกไม่เท่ากันเนี่ย เวลาที่เขารับรู้ความรู้สึกเหล่านั้นได้ บางทีมันส่งกับผลกระทบต่อเขาโดยตรงเลย อย่างที่บอกไปว่าบางเด็กบางคนมาในลักษณะของความเก็บกด บางคนมาในลักษณะของการที่รู้สึกบีบคั้นในจิตใจ แล้วมันกัดกร่อนความรู้สึกของตัวเขาเองจังเลย เด็กบางคนอาจจะเกิดความสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปเลย เพราะขนาดพ่อแม่เองเนี่ยยังรักเราในความเป็นพี่น้องไม่เท่ากันเลย เด็กบางคนมีการรับรู้คุณค่าในตนเองต่ำลงไป ซึ่งจะทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถยอมรับในตัวเองได้ คือเวลาที่เรารับรู้คุณค่าในตัวเองต่ำ เราจะไม่สามารถเห็นแม้กระทั่งศักยภาพเล็กๆน้อยๆของตัวเราเอง ถ้าเกิดสมมติว่าพ่อกับแม่มีการเปรียบเทียบเราในพี่กับน้องกันเองเนี่ย บางทีเราก็จะรู้สึกว่า เออ ทำไมเราดีไม่พอเลย ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนนี้เลยที่พ่อกับแม่เปรียบเทียบ จนนำไปสู่การที่แบบ เออ ใช่เราไม่เก่งเราไม่ดี แล้วมันจะเข้าไปตอกย้ำความเชื่อที่ว่าใช่เราเป็นแบบนั้นแหละ จากการที่พ่อแม่ส่งแรงบันดาลใจแบบนั้นเข้ามา และทำให้ตัวเขาเองเชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วการพัฒนาต่อกันที่เขาจะเติบโตมามีบุคลิกของการขาดความมั่นใจ การที่เขาแบบไม่รับรู้คุณค่าในตนเอง ใน ในวัยที่เขาโตขึ้นมากว่านั้น หรือเรียกว่าวัยรุ่นเนี่ย เขาก็อาจจะรับรู้คุณค่าในตัวเองต่ำก็ได้ ซึ่งเด็กบางคนเนี่ยพยายามเลือกที่จะทำทุกวิถีทางด้วยนะ เวลาที่เขารู้สึกว่าพ่อแม่รักเขาไม่เท่ากัน บางคนแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่เอ่อทั้งเหมาะสมและไม่เหมาะสมด้วยซ้ำในการที่จะเรียกความเป็น เป็น เป็นสิทธิของความเป็นลูกกลับมา บางทีเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพื่อให้พ่อแม่หันกลับมาสนใจเขา มาใส่ใจเขา มามองที่เขาบ้าง ความพยายามที่ไม่เป็นผลตรงนั้นน่ะ เวลาที่มันอยู่นานเข้านานเข้าเนี่ย มันจะกัดกินหัวใจของคนที่กระทำมากๆเลยบางทีเด็กอาจจะรู้สึกว่า เออ มันเป็นบาดแผลในจิตใจจังเลย มันจะถูกฝังลึกแล้วก็เชื่อแบบนั้นมาโดยตลอดว่าพ่อแม่ไม่รักฉัน พ่อแม่รักฉันน้อยกว่าพี่ชายหรือน้องชายของตัวฉันเองจังเลย บางทีในรอยร้าวตรงนั้นล่ะค่ะ มันนำมาสู่ปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว บางทีนอกจากการทะเลาะกันกับพี่น้องกันเองแล้ว นำมาสู่การทะเลาะกันกับพ่อแม่ด้วย และนอกจากการที่พ่อแม่แสดงออกหรือทำให้เขารับรู้ว่ารักลูกไม่เท่ากันแล้วเนี่ยเด็กบางคนในความสัมพันธ์ของพี่น้องบางทีเขานำไปสู่ความห่างเหินกันเองด้วย เขาอาจจะรู้สึกว่าเออไม่อยากจะอยู่ใกล้พี่จังเลย รู้สึกเจ็บปวดจังเลยที่จะต้องอยู่ใกล้พี่ เพราะพ่อกับแม่รักพี่มากกว่า หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ใกล้น้องจังเลย อยู่ใกล้น้องทีไรอ่ะจะต้องเป็นแพะรับบาปอยู่ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้มันเป็นการที่ทำให้พี่กับน้องอ่ะห่างเหินกัน ขาดความใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือบางทีการได้รับความรักตรงนี้ของการที่มันควรจะเกิดขึ้นในคำว่าพี่น้องเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นด้วย แต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของพี่หรือน้องเนี่ย เชื่อว่าลึกๆแล้วเขาคงรู้สึกว่า พ่อแม่เนี่ยก็คงรักเท่ากันแหละ แต่ว่ามันมีอยู่นิดๆหน่อยๆ มันมีอยู่บางสิ่งบางอย่างที่มันไปกระตุกในจิตใจจังเลยว่าแบบ เออ มันไม่เท่ากันหรอก เพราะว่าแบบเราไม่ได้เท่านั้น พี่ได้เท่านี้ น้องได้แบบนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่มันขัดแย้งกันเองในความเป็นพี่เป็นน้องตรงนั้นที่มันตามมาได้ด้วยจากการเลี้ยงดูที่ทำให้เขารับรู้ว่าพ่อแม่รักเขาไม่เท่ากัน อีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือเวลาที่ความรู้สึกเหล่านี้มันมันกัดกินในหัวใจเรานานๆมากๆ บางทีเรารับรู้คุณค่าในตัวเองต่ำมากๆเนาะ หรือบางทีปัญหาของพี่กับน้องบางทีมันนำมาสู่ความเครียด จนเสี่ยงต่อการแบบป่วยเป็นโรคหรือมีอาการทางจิตเวชได้ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า ไม่ว่าจะเป็นโรคในเรื่องของบุคลิกภาพ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตามมาได้หมดเลยดังนั้นในลูกที่เติบโตมาพร้อมความรู้สึกที่ว่าพ่อแม่ไม่รักตัวเอง หรือพ่อแม่รักพี่น้องมากกว่าตัวเองเนี่ย อาจจะต้องกลับมาทำความเข้าใจในตัวเราด้วยว่า เพราะอะไรเราถึงมีความรู้สึกแบบนั้น แล้วตัวเราเองไม่สามารถแก้ไขพ่อแม่ของเราได้ เราจะไปต่อกับตัวเราเองอย่างนั้นยังไงได้บ้างซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาเล่าถึงวันนี้ นอกจากการที่จะมาพูดถึงประเด็นของการที่พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันแล้ว สิ่งหนึ่งที่เข้าใจดีมากๆเลยคือ เวลาที่ใครแบกรับความรู้สึกว่าพ่อแม่รักเราไม่เท่ากับพี่น้องคนอื่นเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากๆเลย มันเป็นความรู้สึกที่มันก้ำกลืนฝืนทนมากๆในการที่จะต้องอยู่ในครอบครัวตรงนั้น แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง ในฐานะของการที่เราเป็นลูก แต่เราเนี่ยไม่ใช่ลูกคนโปรดของพ่อกับแม่เลยอย่างแรกเลยอะค่ะ คุณผู้ฟัง อีอยากจะให้คุณผู้ฟังค่อยๆปรับมุมมองก่อนเลยในฐานะของการที่เราเป็นลูก มันก็ยังยากเนาะที่เราจะมองว่าพ่อกับแม่รักเราเท่ากับพี่น้องคนอื่น มันยากมากๆเลยจริงๆ เพราะในบางครั้งอะตัวเราเองเราก็อาจจะมีมุมเล็กๆที่ว่าเรารักแม่มากกว่า เพราะว่าแม่หาข้าวให้เรากิน แม่ดูแลเรามากกว่า หรือกับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ารักพ่อมากกว่า เพราะว่าพ่อใจเย็นกว่า พ่อคุยด้วยเหตุด้วยผลมากกว่า หรือบางบ้านอาจจะมองว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยบ่นฉันน้อยกว่า ฉันก็เลยรักคนนี้มากกว่า พ่อกับแม่เขาก็คงเหมือนกันกับเราอะค่ะ เขาก็คงมีสองมาตรฐานไปบ้าง คือตัวเขาเองเขาเป็นมนุษย์เหมือนกัน เขาก็คงมีรักโลภโกรธหลงเหมือนเรา มีความรู้สึกที่มันเป็นฐานที่มันเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้คล้ายๆกันกับเรา อันนี้เป็นอย่างแรกเลยที่เราทำความเข้าใจแล้วอาจจะทำให้เราอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นของตัวเราเองได้มากขึ้น อย่างต่อมาเลยหลังจากที่เราปรับมุมมองความคิดของตัวเราเองแล้วอะค่ะ อยากจะให้คุณผู้ฟังอะใช้วิธีการพูดคุยกับคนในครอบครัว รวมไปถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เราเองด้วยนี่แหละที่เป็นสารตั้งต้นเลยของความคิดและความรู้สึกเหล่านี้ของเราแต่การคุยกันในที่นี้อาจจะไม่ได้เป็นการคุยกันในลักษณะของการพูดคุยว่าเราไม่ไม่ไม่ชอบเราคิดว่าแบบนี้มันไม่ดีหรือมันดีกับการที่พ่อแม่แสดงออกแบบนั้น แต่ให้เราพูดในสิ่งที่เราเห็นชัดเจนในเรื่องของพฤติกรรม ย้ำเลยนะคะว่าเราจะต้องพูดในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราเองด้วยเพื่อให้ตัวคุณพ่อคุณแม่เองเข้าใจว่าเรากำลังเผชิญอยู่กับความรู้สึกอะไร คือการพูดกับคนในครอบครัว สิ่งหนึ่งที่จะต้องเน้นย้ำเลยก็คือ มันต้องเป็นพฤติกรรมที่พ่อแม่แสดงออกจริงๆ แล้วเราสามารถมองเห็นได้ จับต้องได้ และมันส่งผลกระทบต่อตัวเราจริงๆ เช่นแบบแม่ซื้อ iPad ให้น้อง แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เราไม่ได้ เราก็อาจจะบอกไปว่าแม่ซื้อ iPad ให้น้องนะ ตัวเราเองเราไม่ได้ iPad เลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราเองเราจำเป็นจะต้องใช้ในการเรียนการสอนของเราเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เออแม่คิดตามได้ว่ามันคือพฤติกรรมที่แม่ทำจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่การที่ที่ไปพูดในลักษณะของแบบความดราม่าหรือเอาอารมณ์เข้าไปพูดคุยกันตรงนั้น เพราะเวลาที่เราพูดคุยกันด้วยอารมณ์อ่ะ การคิดเหตุผลต่างๆมันก็จะไม่ตามมาแล้วแม่ก็จะเข้าใจว่าเราเป็นเด็กดราม่า เราอาจจะมองในเรื่องของอารมณ์เป็นที่ตั้ง ซึ่งพ่อแม่อาจจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารแบบนั้นจริงๆ แต่ไม่ว่าเราจะสื่อสารออกไปแบบไหนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าพ่อแม่จะกล้ายอมรับกับสิ่งที่เราสื่อสารออกไปเนาะ แต่อย่างน้อยอย่างท้ายที่สุดแล้วเราได้ทำในสิ่งที่มันควรจะทำจริงๆ สิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องยอมรับในฐานะของของการที่เราอยู่ในสังคมไทยอะค่ะ คุณผู้ฟังว่าสังคมไทยถูกปลูกฝังมาว่าพ่อแม่เนี่ยจะต้องเป็นแบบที่หนึ่งนะ พ่อแม่จะต้องเป็นแบบ องค์ที่เราจะต้องเทิดทูนแล้วก็บูชานะ สิ่งเหล่านี้แหละ ในในการปลูกฝังแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เออใช่พ่อแม่ต้องเป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่รักลูกเท่ากันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงพ่อแม่ก็คนคนหนึ่ง พ่อแม่เขาก็มีมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรแย่ๆ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรที่มันผิดพลาดได้ รวมไปถึงการเลี้ยงดูเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงดูเราด้วยความผิดพลาดได้ คล้ายๆกับตัวเราเองที่เราเองบางวันเราก็มีโมเมนต์แบบนั้น หรือแม้กระทั่งในบางครั้งเราก็มีโมเมนต์แบบนั้นเหมือนกันว่า เออเรามีวันที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังนะ เรามีวันที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกเสียใจนะ เรามีวันที่ทำอะไรแย่ๆออกไป แล้วพ่อแม่รับกับสิ่งที่เราทำไปตรงนั้นไม่ได้แล้วเราเองเราทำลงไปตรงนั้นบางทีเราอาจจะเผลอทำให้ใครที่อยู่รอบๆตัวรู้สึกแย่กับพฤติกรรมของเราก็ได้ ซึ่งตัวพ่อแม่เองเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันในฐานะของการเป็นมนุษย์หนึ่งคน เพราะฉะนั้นในฐานะลูกเนี่ยเราเองเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าพ่อแม่ก็พลาดได้ พ่อแม่ก็ทำผิดพลาดในเรื่องของการเลี้ยงดูเราได้ การพลาดในเรื่องของการดูแลความรู้สึก พลาดในเรื่องของมุมมองการเลี้ยงดูของเขาจนเขาลืมลืมไปว่าเราเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ตัวเราเองก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันได้เหมือนกัน แล้วเราก็บอกกับตัวเองอะค่ะว่าพ่อแม่ก็คงเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็คงมีสิทธิ์ทำอะไรที่มันเป็นความไม่เท่าเทียมกันมันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะเกิดขึ้นในอารมณ์และความรู้สึกแบบไหนขอให้โอบกอดมัน แล้วก็ยอมรับกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตรงนั้น อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเวลาที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกแล้ว บางทีเราจะอาจจะไม่ได้มีแค่ความรู้สึกผิดต่อพ่อแม่ แต่บางคนเนี่ยมันตามมาด้วยความรู้สึกผิดกับตัวพี่น้องกันเอง เอ่อบางคนรู้สึกผิดที่ตัวเราเองเกลียดพี่ บางคนรู้สึกผิดต่อน้องที่ดูแลน้องได้ไม่ดี หรือบางคนมาด้วยความรู้สึกที่แบบไม่ชอบตัวเองเลย ไม่ชอบน้องเลย ที่เป็นแบบนี้ ที่โตมาในครอบครัวแบบนี้ จะบอกว่ามันเกิดขึ้นได้ เพราะตัวเราเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่คิดได้รู้สึกได้ เหมือนกับคนอื่นๆ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดมาจากใครก็ตามเนาะ หมายถึงว่าไม่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาทำให้เรารู้สึกอะไรก็ตาม หรือใครมาทำให้เรารู้สึกแบบนั้นก็ตาม เรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกอะไรก็ได้ เพราะตัวเราเองเป็นเจ้าของอารมณ์และความรู้สึกตรงนั้น ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ย บางทีพ่อแม่ที่ใส่ใจเราน้อยกว่า จนทำให้เรารู้สึกว่าเขารักเราไม่เท่าคนอื่นเนี่ย มันอาจจะมาจากการที่ตัวเราเองดูเข้มแข็ง ตัวเราเอง เอ่อ ดูแลตัวเองได้ พ่อแม่อาจจะเป็นห่วงเราน้อยกว่าคนอื่น บางทีเขาอาจจะมองในมุมแบบนั้นก็ได้ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เป็นด้านดีๆที่พ่อแม่เห็นเราในเรื่องของการดูแลตัวเอง จนทำให้เขาใส่ใจกับคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้มากกว่าตรงนั้น แต่พยายามเข้าใจและเติบโตกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่า เออ บางทีเราอาจจะเป็นคนที่มีคุณภาพให้กับ ให้กับพ่อแม่ก็ได้นะ พ่อแม่อาจจะภูมิใจในเราที่เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาให้เรารับรู้ได้ซะทีเดียวแบบนั้น แต่สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นบททดสอบในชีวิตเราก็ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ลูกคนโปรดของพ่อกับแม่เนี่ย แต่ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เราสามารถหาความสุขให้กับชีวิตได้เหมือนกัน เพราะความรักที่ดีอาจจะไม่ใช่ความรักที่คนอื่นมีให้กับเรา แต่มันอาจจะเป็นความรักที่เกิดจากตัวเราเองมีให้กับตัวเองมากกว่า การที่เราไม่ใช่ลูกคนโปรดของพ่อกับแม่ มันก็ไม่ได้แปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะไม่ใช่คนโปรดของคนที่อยู่รอบๆตัวเรา เรายังมีสังคมอื่นๆ ยังมีเพื่อน มีคนที่อยู่รอบๆตัวเราที่พร้อมจะให้เราเป็นคนโปรดได้เหมือนกัน จากเพื่อนซี้ของเรา จากคนรักของเรา ขอให้เราดูแลตัวเอง ดูแลจิตใจของตัวเอง และทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนโปรดของใครสักคนหนึ่ง หรือท้ายที่สุดแล้วเราไม่สามารถเป็นคนโปรดของใครเลยได้ ก็อยากให้คุณผู้ฟังอะค่ะ เป็นคนโปรดของตัวเราเองให้ได้ ขอบคุณที่รับฟังกันวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ